ทำไมอยู่ดีก็วิ่งไววะ อ๋อ เพราะว่าเคียวเรามาขโมยสถานะได้นี่วะนี่ไง Leech เออ ดีดีดี อ๋อหมดละ ไม่เป็นไรนี่ก็วิ่งไวได้ฮะ ไม่ง้อหรอกนะเปิดหมดละ ไม่มีละ ไปห้องกันเถอะ เดี๋ยวนะเปิดมามึงเจอห้องนี้เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวเรียกว่าของดีอะไรอย่างเงี้ย อืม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  ขอหน่อยนะครับไหนๆก็เป็นโคละแบบว่าไปเผาได้นะอย่างน้อยแกก็มีประโยชน์กว่าของข้างอยู่ข้างในกล่องเนี่ย พูดถึงโคก็มีสองอันนี้ว่ะ นี่ หันไปหันมาสามรอบ Runic Tablet เจ๋ง เสียงอะไรวะ ข้างล่างไม่เกี่ยวกับเรา โคมาครับ ขอบคุณครับ อาวุธอะไรก็ไม่รู้เอามาก่อนนะ เท่ดี Looting อ้าว ของดีสิครับอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็ของดีเลยแหละ ฮะ เรา Gem of the Samurai เท่ดีกว่าชื่อเนี่ย Netherite เหรอ ว้าวเอามาก่อนเผื่อมันเท่ ชุด Netherite เลยนะครับทุกคน แล้ว มีแค่นี้นะ โอ้ย พระเจ้าช่วยก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะ ขุดมาตั้งนานมีอย่างแค่เนี้ย แล้วมันเชื่อมกับทางฝั่งนู้นด้วยเหรอ ก็ไม่นี่หว่า มีอย่างแค่นี้แหละ เอาไงดีอะ เราสำรวจข้างล่างไหม งั้นเราขึ้นดีกว่าไหม โอเคครับ ขึ้นมาข้างบนแบบรวดเร็ว อุ้ยนั่นเรือโจรสลัดนี่หว่า ผมน่าจะยังไม่เคยไปแล้วมั้งเดี๋ยวก่อน มา เรามาเที่ยวเรือโจรสลัดกันให้ทุกคน ว่ามันจะโหดขนาดไหนกันเชียว ขุดบล็อกกันต่อไหม ไปครับ let's go let's go let's go กอบโก้มาแรงอะไรอะหมึกสีอะ เท่เหมือนกันนี่หว่า ชืบ ชืบ ชืบ
I'll be back!
โอ้ยเจ็บจังเลย
I'll be back!
Help me back Help me back Help me back เหลือรัวแล้วเนี่ยน้องชาย
I'll be back!
มีใครอีกไหมครับ โอ้ย มันดีอย่างนี้นี่เอง Heart of the Sea กระดูกไม่ได้ใช้จ้ะยัดเข้าไปนี่หมด แล้วก็นี่ไว้ในนี้ บั๊กอะไรกันล่ะครับ โอเค ปลาทั้งนั้นเลยอะไม่เอา แล้วก็ไหนๆละยัดนี้ไว้แล้วกัน โอ้โหแบบว่าคุ้มค่าเหลือเกิน ที่มายัดมั่วไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป จัดที่บ้านเอา มีทางอื่นไหมอ่ะไม่มีแล้วเนาะก็ได้จะได้ไปขโมยต่ออย่างสบายใจกล่องอะไรอ่ะ โอ้ ผมได้ยินเสียงคนเดิน
I'll be back! I'll be back! I'll be back!
ตรงนั้นก็มีเรือเหรอไปไหนไรนั่นอ่ะ อ๋อมีตรงนี้อันนึงโอเคจะหนีไปไหนจ๊ะ ตายจ๊ะข้างบนมีอะไรไหมจ๊ะอยากรู้ต้องขึ้นไปดูอะ โอเคฮะ อืมของดีแบบนี้ใครจะไม่ชอบสมุดโทเทมนี่ยิ่งดีนะฮะเอาไว้อัพเวล ได้ใช้แน่นอนสักวันหนึ่ง แบบว่าสร้าง Wither มาแล้วก็สู้สู้ non Wither ฮะ อืม ที่บ้านเราก็มี อะไรวะ เกิดบ้าอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้นอนแม่ง เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นอนก่อน เสียงอะไรไม่รู้อืมเรือลำนี้เป็นของเราเรียบร้อยฮะ ไปเรือลำนู้นกันต่อ ตอบอะไร ไม่รู้ มันจะไม่มี serpent มาไล่ ตัวบ้าอะไรวะนะมันคือตัวอะไรอ่ะ มันถือเบ็ดตกปลาด้วย แตกหนึ่ง แตกสอง lionfish ไม่แล้วคือ ไม่มีตัวอะไรอยู่เลยเหรอ มีมี skeleton อยู่เรือมันเท่ไปไหนวะเนี่ยโอ้ my god โคตรเท่ โอ้โห ปลาล้วน อู้ Awakening โคตรเกลือฮะโคตรเกลือ ข้างล่างใต้เรือไม่มีอะไรใช่ไหม ดูเหมือนมันจะไปได้นะใต้เรือ ไม่มีอ้าวคุณหลบสายตาผมไม่ได้หรอก โอ้เกือบเกือบใช่ไหม คุณหลบสายตาผมไม่ได้หรอกครับ โอ้โหถ้ามีแค่นี้ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง มีห้องต่อเหรอ มีแค่นี้นะ โผล่มาไงวะนะ อุดแม่ง ไอ้นั่นน่ะมันคืออะไรอ่ะผมสงสัยต้องวางไว้แล้วล่ะอาจจะแบบว่า มีอาการตุเย่เกิดขึ้นได้ คืออะไรอ่ะ มาครับเรามาดูกันว่ามันคืออะไร อาณาจักรใต้น้ำเหรอโคตรสวยอ่ะ เฮ้ยยะ Sunken in the sea แล้วเราจะลองมาดูข้างล่างปึ๊บ ไม่มีอะไรเลยไม่มีทางเข้า เราลองไปเจาะไอ้ลูกนั้นกันแบบว่าคือมีทางเข้าไว้ชั้นใหม่ โคตรสวยเลย โอ้โอ้เดี๋ยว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  ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมแป๊บหนึ่ง ข้างล่างมันจะมีอะไรวะน่ะ ตายแล้ววะ มีคนอยู่ด้วย โอ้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  โอ้ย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  มาดิ มาดิเจ็บจุงเบย แม่งมีไตเดนด้วยอ่ะเชี่ยโคตรเท่ มาเลยน้องมาเลยครับน้อง โอ้ไม่ อะไรวะ โอ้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  เดี๋ยวครับเดี๋ยวเลยครับ รู้สึกได้ว่ามันต้องมีบอสอยู่แน่นอน ไม่มีระดับแบบว่าของแท้ด้วยวะ อ๋อ อะไรวะเนี่ย โคตรเท่ฮะทุกคนบอกว่าไม่เคยพบไม่เคยเจอสถานที่แบบนี้ นี่เนี่ยคือมันต้องมีบอสแน่นอน ธนูเหลือยี่สิบกว่านัดจัดให้ มันถึกจังวะ ไม่โดน โอ้โห ตาอะไรไม่รู้ เธอมีแค่ยี่สิบเนี่ยจะเด้ง เด้งขี้ตั้งแต่เมื่อกี้ละ มันหลบได้วะ ฉลาดวะ ฉลาดนักเหรอฉลาดนักเหรอ ฉลาดนักเหรอครับ ทีพิเทอร์ด้วย คาถาฮิวมานี่ ทิ้งโอเค เก็บไว้เดี๋ยวนะ พระเจ้าช่วยไม่คิดว่าจะมาเจอ การผจญภัยสุดเร้าใจ น่าเป็นแบ่งเป็นสอง part แล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหอะไรวะ มันพุ่งไปพุ่งมาด้วยเหรอ ไปเชี่ยอะไรวะน่ะ โอ้กระสุนหมด ตัวนี้มีกล่องนะเนี่ยข้างบนมีทั้งทองทั้งกล่องเลยแบบว่าเป็นของที่เราแบบเห็นแล้วดีใจไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งโอ้ยสองพัน damage ธนูสองพันพระเจ้าช่วยฮะยังไงก็ต้องตายแล้วอย่างเงี้ยเกลือหมดละไม่มีแล้วข้างบนก็มีโอ้ my god อะไรไม่รู้รู้จะหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนอะไรสำคัญไม่สำคัญหยิบมาก่อนโอ้ยของดีของดีขยะเท่ว่ะเฮ้ย quest อะไรไม่รู้รู้แต่ขอบคุณครับ diamond diamond เต็มอีกแล้วเหรอ gem เดี๋ยวจะยัดมั่วๆไปก่อนแล้วกันนะโคตรเท่อะไรอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวลองใส่กับธนูนี่ดูน่าจะเท่น่าดูเลยนี่คืออะไรอะ Star Thunderstorm อาจจะดีก็ได้แต่ผมอยากได้สมุด Lunar Book มากกว่าให้ตายสิสิ่งที่ผมต้องการมันหายไปไหนกันนะข้างล่างไม่มีกล่องนะมีแต่อะไรก็ไม่รู้ข้างล่างข้างบนมีของดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นมาของข้างบนตอนนี้ขอของตรงนี้ก่อนนะครับนะสำรวจก็เละเทะมั่วซั่วหมดอะมาละสำรวจนี่มันดีกว่าจริงๆนะอะไรวะในแร่นี่แร่แร่แร่อยู่นี่ได้กระเป๋ามาอีกอันนึงโอ้กระเป๋าเต็มเลยฮะตรงนั้นไปต่อได้เดี๋ยวขอดูข้างบนก่อนนะจะมีของดีมันต้องมีบอสสิวิบล็อกเหล็กยังไงก็ต้องมีบอสสิครับไม่งั้นมันจะง่ายเกินไปนี่อะไรอะแผนที่ฝังสมบัติต้องสำรวจให้ทั่วฮะไม่เอามีเยอะละนี่มานี่ไปเก็บจ้านี่ก็เก็บเลยจ้าต่อไปก็ฝั่งนู้นโอ้ตกมีตัวอะไรด้วยไหมเห็นฉันเห็นนะว่ามีตัวหนึ่งไม่เนียนไปเลยมาใหม่ไต่ขึ้นได้จ้าโอ้ยตกตกเอ๊ะไม่ใช่ตรงนี้เหรอตรงนี้ตรงนี้ คือแบบคุ้มอ่ะ คุ้มค่ามาก เฮ้ย เดี๋ยวนะกล่องหายไปไหนวะ มีกล่องด้วยไม่ใช่เหรอ ฝั่งไหนฝั่งนู้นเปล่า เอานี่นี่ เอ๋ รอบนี้ขอแบบว่าสามพันเปอร์เซ็นต์ได้ไหมเนี่ยห้าร้อยห้าสิบห้าไม่เอา ไม่เอาจ้า ไม่ได้ของดีก็ไม่เอาจ้า นี่มันคืออะไร เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค หมดละ ไม่มีอะไรละ แต่ผมเชื่อว่ามันไม่หมดแค่นี้หรอก ฉันจะไปสำรวจตรงนั้นต่อ ฉันรู้ว่ามันไม่ได้มีแค่ดีแค่นี้หรอกนะครับ ฉันรู้นะ ว่ามันไม่ได้มีดีแค่นี้นะ Let's go ต้องมีดีมากกว่านี้สิ โอ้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 ย เจนพิเศษเลย มีลูกธนูไหมนะ ไม่มี พระเจ้าช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ now หนึ่งว่าไปที่บ้าน โอเค มีลูกธนูไหมฮะ อย่ามาหาแบบว่านั่นเฉย ลูกธนูเฉย ไม่มี ไม่เป็นไร มา ไอ้น้อง เริ่มจากตัวไหนก่อนดีวะ เองแล้วกัน Let's go เอายืนงง ยืนงงว่าผมตีได้ยังไง นั่นมันตัวอะไรอะ อะไรแดงๆนั่นนะ หมดแล้วเหรอ คือแบบว่าฆ่าไปตั้งเยอะตั้งแยะไม่คิดจะ drop ไอ้นี่ให้เลยนะ ไอ้เนี่ย อยากใช้ไตเดนเหมือนกันนั่นเท่เนาะ โอเค กลัว drop แล้วล่ะ ขอได้ไหมเท่มากเลยอะ อืม มัน warp กลับมาไหม ไม่ warp กลับมาด้วย มันเอาทำอะไรอะเนี่ย ขุดก็ขุดไม่ได้ เอาละครับผมไปหาข้อมูลมาละ ไอ้นั่นน่ะเอาไว้เกี่ยวกับบอสมั้ง ไม่รู้ แต่ผมเห็นว่าข้างบนนี่มีกล่อง แบบว่าหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่เมตตา ผมจะใช้มันให้คุ้มค่าเลยล่ะครับ สมุดเวลให้เยอะเหลือเกิน sniper อะไรกับใหม่นี้ อืม สมุดเวลเยอะมาก จะได้มัน stack กันไม่ได้ ถ้า stack กันได้นี่โคตรคุ้มเลยแหละ ขอบคุณครับ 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 โอเค เดี๋ยวเราลองไปฝั่งนี้มั่ง จะมีอะไรบ้างนะ อืม ให้ตายสิตอนนี้ยังไม่เจอเลยเนี่ยสมุด รูน รูเน็ตบุ๊กถ้ามันคราฟได้ก็ดีดิแต่มันคราฟไม่ได้ไงประเด็น ตึมเลยทีเนี้ย น่าต้องไปลงเหมืองอีกแล้วอ่ะไปหาในเหมือง อืม ไม่มีอ่ะหมด น่ามีทางอื่นอีกมั้ง ซุมเซนซิตี้นะโอเคจะมีมุมอื่นอยู่หรือเปล่านะ นี่ไง เต็มหน้าเลยจ้า มาสิครับมาสิครับมาสิครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเวลานอก มาพร้อมละ ผมสอยทุกตัวที่ผ่านทาง ใครผ่านหน้าผมแทงแทงหมด ทิ่มแทงทิ่มแทงหมดแล้วนะ โอ้โหเดี๋ยวเราจะได้ซ้อมชุดแล้วล่ะกลับไปรอบนี้ เสียงอะไรวะ ร้องอะไรของมึงวะไอ้ ร้องอะไรอ่ะหนีดีกว่า ในจีก็มาดีครับ มันไม่น่าจะเป็นเสียงร้องของไอ้พวกนี้นะ โอ้โอ้ ชายอารมณ์สิ เขาตัวบ้าแล้วว่าเต็มหมดเลย อืมแกตีฉันไม่โดนหรอก อ๋อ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  มันทุบได้นี่หว่าอ้าวแตกหนึ่งสวยพี่สวย โอ้ชุดก่อคอยไปตกปลามาทำไม อ่าฮะ โอเค ไปไหนละ ปลามาจากทางไหนวะ ข้างบนข้างบน เออไม่ถึงไม่ถึงโอ้ เออเออจะตายจะตายจะตาย ไอ้น้อง มาดิมาดิเออ ถ้าสู้บนบกได้ผมก็เก่งเหมือนกันนั่นแหละ รอหมดหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย มันเก่งยังไงวะไอ้ตัวเนี้ยไอ้น้อง โอ๊ย มาดิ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 โอ้โอ้ กลัวแล้วจ้ากลัวแล้วจ้า โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิมันโกงนะรู้ไหม โกงนะรู้ไหมมันโกงนะรู้ไหม ไม่เห็นจะดรอปอะไรดีเลยแล้วกูฆ่าไปทำไมวะเนี่ย ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลยมันชื่ออะไรนะคอลอช้าง อ่ะ สีแดง เอ๊ะแล้วเนี่ยมันสีสีเหลืองคืออะไร ไม่รู้ ช่างมันแล้วกัน ขึ้นละไม่น่าจะมีอะไรดีแล้วตรงนี้ สู้ไปก็เปลือง ขึ้นทางไหนวะเนี่ยทางนี้มั้งไม่ใช่ทางนู้นทางนู้น โอเคครับ ถึกจังเลย ไม่มีแล้วมั้ง โอ้โอ้โอ้ ไม่มีแล้วล่ะ ต่อไปก็ตรงกลาง ยังไม่ได้สำรวจตรงกลางแล้วมีอะไรบ้างไล่ฆ่าไปทั่วฆ่าก่อนถามทีหลังทางไหนวะตรงนั้นไปไหนอะได้ยินเสียงก็บินด้วยอันนี้เปิดไปแล้วเดี๋ยวค่อยมาสำรวจหาข้อมูลอีกรอบนึง มา survey เฉยว่ามีอะไรบ้างไม่มีแล้วมั้งน่าวนจนครบหมดแล้วล่ะ มีอะไรในนี้บ้าง ไม่มีเลยโดนหลอก ตรงนี้ล่ะโอ้ว้าว เดี๋ยวเราลองดำลงไป ชึบ คืออะไรอ่ะ น่าจะไว้ summon บอสละมั้ง ชึบ อือหือ ดูท่าจะไม่น่าจะมีกล่องแล้วล่ะไม่มีแล้วก็ขึ้นกันเถอะ ที่เหลือก็ค่อยว่ากันทีหลัง ว่าแต่ waystone คอยอยู่ทางซ้ายนี่ โอ้วัดโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรุ่นใจเย็นไปรุ่น เอาขึ้นไม่ได้งงดิ วัยรุ่นงงวัยรุ่นงงวัยรุ่นขึ้นไม่ได้ โอ้ย ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวไปละ ไปหาแท่นวาร์ปกูอยู่ไหนวะ กลับดีกว่า แท่นวาร์ปคอยอยู่ไซแท่นวาร์ปคอยอยู่ไซแท่นวาร์ปคอย นี่นี่นี่โอเค ตั้งนี่ก่อน The Sun Ken City โอเค แล้วก็วาร์ปไปที่ now เพื่อขุดไอ้นี่ แล้วเราจะกลับบ้าน เชดน่าไปมาก แต่ว่าเอาไป part หน้าแล้วกันนะว่ามันคงต้องพอก่อน สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคน ว่าแต่ไอ้ข้างหลังนี่มันคืออะไรนะเพิ่งเห็น โอเค ก็ ฝาก Subscribe กันด้วยนะฮะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ